Right place. Two teams who embody success, both with huge followings,
วันนี้ ช่องเกียนภาค
about to cross paths.
FIFA ยี่สิบ
Stay tuned for all the live action from Anfield.
สาม นะครับ จะมาพากแมตช์สำคัญนะครับ
It's Liverpool against Arsenal.
แมตช์ พิเศษครับ ระหว่างอาร์เซนอลครับ พบลิเวอร์พูลครับ อัปเดตนักเตะล่าสุดนะครับ เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลครับ ที่ ได้ดีแคลนไรซ์จากเวสต์แฮมนะ
And I must say, this stadium falls in the must-visit category for any football fan, should the chance come his or her way.
ครับ เป็นนักเตะอังกฤษที่แพงที่สุด นะครับ หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์นะ ครับ แล้วก็ทางฝั่งลิเวอร์พูลครับ
Anfield
เสริมแดนกลาง
is the venue.
playmaker ครับเป็นทางฝั่ง
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
โดมินิก โซมบอสไลน์แล้ว ก็ โค เน่มาดูโคเน่นะ
I'm looking forward to bringing you action from the Premier League coming right up.
ครับแล้วก็ แม็ก ซ์อาริเตอร์นะครับ ของ
It is Liverpool
ไบรตันนะครับกองกลางแชมป์โลกครับ
versus Arsenal.
ปี ล่าสุด
Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams, great playing surface, and a vibrant atmosphere.
ถือว่า ดุดันทีเดียวครับ ทั้งสองทีมครับ ตรง นี้ทางแอดมินเลยจัด
It has all the ingredients for a really exciting game.
แมตช์ พิเศษนะครับ ให้แฟนคลับทางช่องได้ดูกันนะครับ สนุกนะครับวันนี้ภาคก็จะภาคแบบสนุกสนุกนะครับ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่วันนี้ เป็นแมตช์พรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นแมตช์พรีเมียร์ลีกสนามก็เป็นทางฝั่งแอนฟิลด์นะครับ ของลิเวอร์พูลกำลังร้องเพลงประจำของสนามนะครับ ทางฝั่งแฟนคลับแน่นหนาเหลือเกินวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ฝั่งทีมเยือนนะครับ วัน น
And this is how Liverpool will line up.
ี้
Alisson begins in goal.
ก็เตรียมตัวมาเรียนทางฝั่งลิเวอร์พูลครับ แผนในระบบ
Andrew Robertson starts with Trent Alexander-Arnold in the fullback positions.
สี่ สาม สามครับ
And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
เป็น แนวรุกก็จะเป็น โมเฮซาร่าครับดาวินดูเจสแล้วก็ตัวใหม่เดมินิกซอฟบัตไลน์ครับ แนวเราก็จะเป็น ฟานไดนะครับกัปตันทีม
And this is the Arsenal starting eleven.
ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลมาในระบบ
Aaron Ramsdale is the goalkeeper.
สี่สามสาม เหมือนกันครับ
Declan Rice starts alongside Martin Odegaard in central midfield.
เนี่ยเราจะเป็นกาเบรียลบากันเยส
And the idea is to have just the one striker up there trying to pose problems for the opposition.
ตัวที่เดี๋ยว แล้วก็โท มัสบาเต้ ครับ จอมเก่าแล้วก็ แนวรุกตัวใหม่อย่าง ไคฮาแวร์ตครับ แล้วก็กัปตันทีมดิคันไลท์ครับ กัปตันทีมที่อายุน้อยทีมชาติอังกฤษนะครับ
Virgil van Dijk. Thank you, Anfield. Enjoy the game.
แบบนี้สูสีเลยนะครับ แอดมินก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไง แต่วันนี้ฝนตกถือว่าแรงมากครับ แต่ก็ยังแข่งขันได้ เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลครับ เจ้าบ้านเคลียร์บอลก่อน ครับดาวิด นูนเยส
A match that should be chock full of talking points. Liverpool get it going.
ไม่ไฟมิโยครับ โกนี่ชิงนี้สวยครับทางฝั่งลิเวอร์พูล
Andrew Robertson.
โรเบอร์สัน
Szoboszlai.
โซบัตไลโรเบอร์สันอีกครั้งหนึ่ง
Alexis McAllister.
แมตต์อลิเตอร์จ่ายมาดาวิดนูนเยสจ่ายทะลุช่องมาที่โซบัตไลครับ
Beautifully weighted ball.
โซบัตไลกันถ้าเปิดไปที่โอ้โหเป็นไหมมงสกัดได้ก่อนครับโอ้โหเป็นบอลยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลครับฟาบินโยออกโซนที่แมตต์อลิ
Well, I think, Stuart, you have to feel for any defender charged with the task of keeping Mo Salah quiet.
เตอร์ แมตต์อลิเตอร์จ่ายไป ที่โมซาร่าซา ร่ามาที่นูนเย สโคนี่ยิงโอ้ โห
He can be fantastic to watch.
ยิงเท้าไม่ ถนัดครับเท้าซ้าย
Well, Derek, when he's on form, when he's focused,
แหลมเดียวเขา เล่นเร็ว
he's a brilliant runner with the ball. He
Can take on players, he can go past people with ease, and he's got a great shot on him as well.
โทมัสปาเต ทัศ ซาครับ
I'm really looking forward to watching him play today.
เลียโด ทัศซา โทมัสปาเตครั้งหนึ่ง ไม่รีบครับอาร์เซนอลดิคันไลท์ครับจ่ายมา
An encouraging Arsenal move,
ที่ฮาแบตโอ้โหโดนฟาไลท์
but a good piece of defending to bring it to an end.
ฟาไลท์ ชนครับลูกนี้ ดาวิดนุนเยสครับจ่ายมาที่เดมินิกโซบอลไล
Szoboszlai.
โซบอลไลมาที่โรเบอร์สัน
Here's Robertson.
โซบอลไลครั้ง หนึ่ง
It's neat passing, confidence on the ball.
ดาวิดนุนเยสครับดาวิดนุนเยสจ่ายให้โมเยซาลายิงโอ้โห
Oh, strong hand on the ball.
ปัด ครับอารอนเลมเดลครับลูกนี้ ยิงได้ดีนะครับซาร่าแต่ว่ายังไม่ผ่านมืออารอนเลมเดล
Gabriel Martinelli.
มาติเนลลี่ครับ
Havertz.
มาติเนลลี่ครั้งหนึ่งจ่ายมา
Trossard.
เดียโรทัสซาตอก ส้นมาที่สวยครับให้ไขฮาแวต
This could pose problems for the defenders.
ไขฮาแวตกระชากมาที่ฝั่งขวาแล้วซ้ายตอกส้นมาที่โทมิยาสึไม่ถูกใจโอ้
Should be. Well, it ended up being, quite frankly, easy for the keeper.
ยโอดิการ เปเน้นๆโอ้โหเบา
Well, he should be hitting the back of the net.
ไปครับ
That's a poor effort.
ติดมือดิ ซอนเบเกอร์ เล่นง่ายครับฟานได
Fabinho.
อเลเตอร์ครับมาที่นุนเยสมาเร็วมาที่ฝั่งซ้ายให้เดมินิโซบาไล
Darwin Nunez.
โซบาไลพลิกตัวจ่ายไปที่โรเบอร์สันโรเบอร์สันกระชากมาที่กลับซ้ายเปิดเข้าไปเป็นมูฮัมหมัดซาร่าครับ
Robertson. Out towards the back post.
โอ้โหลำเดียวขึ้น
Well, the keeper wasn't fooled by it at all, in actual fact.
ได้ดีกว่า โอ้โห มันครับสามสิบนาที แรกนี่ถือว่าบุกแลกกันมันจริงๆ เดี๋ยวพูครับทำเกมขึ้นมา โคราเต้ เปิดมาที่ฝั่งซ้ายอีกครั้งหนึ่งโตมิยา สึ
And he takes it away.
เรียกอาร์เซนอลเก็บบอลได้ครับ ทัศซามาที่โทมิยาสึ
Tomiyasu.
โทมิยาสึ
And support available.
โอ้โห
Well, it came to nothing in the end.
โดนแซงครับลูกนี้โรเบร์ตสัน เล่นเร็วครับลิเวอร์พูลซาร่าซาร่าจ่ายมาสวยๆครับ
And that pass could be troublesome.
ว่าโล่งเลยครับเดมินโซวาไลเดมินโซวาไลยิง เลย
Can he do it to take the lead?
จ่ายมาที่ซาร่าหูเป็นกระ เป็นมากันเยอะครับอ่านเกมดีลูกนี้
Well, what an opportunity, but really good defending, you've got to say.
โอ้โหงั้น ตะข่ายน่าจะดิ้นแล้วครับลูกนี้โกนี่ส่องไกลไหมไม่ส่องส่อง ให้เดมินเยสเดมินเยสมาที่ซาร่า
Well, that's a well-timed pass. Well, it looked like a decent avenue of attack, but he couldn't keep himself onside.
โอ้โหออฟไซด์ครับลูก นี้ เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลครับออฟไซด์
Well, he's just a bit too eager there. All well and good playing on the shoulder, but he just needs to bend his run to stay onside.
เบียน ครับเยสครับอาร์เซนอล ค่อยๆทำเกมขึ้นมาโอดิกาดโอดิกาด จ่ายให้ที่ไคฮาแว
Good-looking ball, there could be a chance now.
ตลูเดียแล้วครับไคฮาแว ต
He's in here.
กระชากไปที่ฝั่งซ้ายไคฮาแวตมองหาเพื่อน
It has to be, surely.
ฮาแวต ไคฮาแวตมาที่โทมัสบาร์ตี้ยิงโอ้โห
And a squandered opportunity there.
เลี่ยนๆครับแต่ว่าออกข้างไปครับ โอ้โหจำเงินครบไม่น่าเชื่อแล้วว่าลูกนี้ จะออกข้างไปครับโอ้โหเสียวสันหลังเลยครับทางฝั่งกองเชียร์ลิเวอร์พูล
And one minute of stoppage time has been added on.
ฟันไดครับ มาที่อเลสเตอร์อาโน นาทีสุดท้ายครับเป่าหมดเวลา ครับ
And that brings to an end the first half here at Anfield.
กรรมการ ครึ่งหลังครับ สนุกทีเดียวครับครึ่งแรกสูสีกันทีเดียว ลิเวอร์พูลครองบอลห้าสิบห้าครับทางฝั่งอาร์เซนอลครองบอลสี่สิบห้าครับก็ถือว่าไม่ห่างกันมากครับ เป็นทางฝั่งทีมเยือนครับเคลียร์บอล
And the battle has recommenced here at Anfield.
โอดิกาดโท มัสปาเต โอดิกาดอีกครั้งหนึ่ง โอดิกาด จ่ายมาที่มาติเนลลี่มาติเนลลี่ครับกระชากมาติดเนอาโน อ่านเกมดีครับอาโน ซาร่าชิงอาโน
Trent Alexander-Arnold.
โคเน่โคเน่มาที่นุนเยสนุนเยส
Darwin Nunez.
มาที่อเลสเตอร์โอ้ โหแมลิสเตอร์จ่ายไม่ดีครับโดนอาร์เซนอลสวนกลับมาตอทัสซาครับ
And an astute piece of defending. Well, it's fair to say Mo Salah wasn't at his dazzling best in the first half.
โอดิ การ์ด โอดิการ์ดจ่ายสวยครับให้
He knows he's got to up his game, Stuart.
กับโทมิสึโอ้โห
Offside, a tight one.
ออฟไซด์ครับเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลเปลี่ยน ตัวแรกครับ
And the substitution will occur now.
เปลี่ยนก่อนเลยครับเป็นทางฝั่งโคนี่ออกครับ จอมเก๋าอย่างเทียโก้คานตาล่าเข้ามาครับ
Fabinho.
เทียโก้
Can the owner of the green
เทีย โก้ครับจ่ายมา ที่อาโน
And on to Alexander-Arnold.
อาโนมาที่เทียโก้คาลันตาล่า
convertible, the green convertible
ซา ร่าเทีย
Still
car kindly
โก้
on level
return to
จ่ายมาให้ที่
terms, moving the ball nicely.
ซาร่าทะลุช่องมาโอ้ยซาร่าเร็วกว่าครับ
immediately? Thank you.
Top-class defending.
เป็นลูกแฮนด์บอลครับกรรมการเป่า
And a penalty awarded, a spot kick coming up.
แฮนด์บอลดีแคนไลท์ครับ บอลน่าจะกระโดนมาโดนมือครับตรงนี้ โอ้โหกองกลางแพงที่สุดของทีมชาติอังกฤษครับอุ้ยลูกนี้
They will now make use of their substitutes bench.
กรรมการให้ ง่ายไปหรือเปล่าครับ แต่ยังไงกรรมการให้ดาวินนูเยสออกครับโคดี้กาโปเข้ามา ฝั่งนี้ผู้เปลี่ยนสองตัวครับเป็น ลูกโทษครับทางฝั่งซาร่าโดนครับ
This to open the scoring here. And in it goes,
เล่นเร็วครับเรียบร้อยครับผมซาร่า
as coolly as you like.
ครับ โอ้โห
Never in any doubt from the spot.
ยิงเท้า ซ้ายลูกนี้ได้สวยครับ เปลี่ยนลิเวอร์พูลครับนำทางฝั่ง อาร์เซนอลหนึ่งศูนย์จากลูกโทษ
Well, here it is again.
ครับลูกนี้
Keeper tries to read the penalty, but in the end, he just makes no effort whatsoever. That's a strange decision.
โชคร้ายทีเดียวครับเปลี่ยนอีกแล้วครับทางฝั่ง ลิเวอร์พูลครับเป็นแมคอลิสเตอร์ออกครับ ส่งคริสเตียนโจนครับดาวรุ่งลงมา
Goal for Liverpool,
สงสัยย้ายมายังไม่ฟิตพอครับแมคอลิสเตอร์
So the match has restarted, one nil here.
โอดิการ์ดครับพยายามจะตีไข่แตกได้เอ
Salah.
กระชากบอลขึ้นมา
Partey.
โทมัสปา เต
Substitution for Liverpool. Coming off the pitch,
โทมัสปาเตมาที่ดีแคนไล ท์
With it.
number thirty-nine,
ดีแคนไลท์ครับ ดีแคนไลท์มา ที่
Ben White.
เบนไวท์
Maximus
เบนไวท์เล่นยากไปโดน
Possession one.
Number thirty-five, Curtis Jones.
ลิเวอร์พูลแซะ เดือนสปอตไลน์จ่ายไปที่คริสเตียนโจนคริสเตียน โจน
Do they mean business on this occasion?
ติดเบนไวท์อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ สี่ซ้อน
Well, nothing comes of it. It looked promising.
นี่อุ้ยโอดิกาจ่าย มาให้ครับทัศซาหลุดลูกนี้เป็น
And now passing it through.
โคนาเต้ครับ
Well, it looked like it might lead to something very positive indeed, but a useful interception.
เร็วครับ สกัดไม่ได้ครับอาโนรีบกระชากขึ้นมาลูกสองให้ได้ครับทางฝั่งลิเวอร์พูล
Mo Salah.
ครับสั่งแล้วครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ จ่ายมาให้ที่แกโคดี้กักโบไม่ยิงครับอุ้ย
It's a neat move. A glorious chance. Oh, marvellous defending to deny him.
จะจ่ายให้คริสเตียนโจนครับลูกนี้ พลาดไปครับทางฝั่งลิเวอร์พูล โอ ดิการ์ดครับ
twenty minutes to go in this one.
ชินเชนโก
Martin Odegaard.
โอดิการ์ดอีกครั้งหนึ่งจ่ายมาที่ทัศ ซาเป็นเซนเตอร์ของฝั่งลิเวอร์พูลครับทำได้ดีครับอ่าบอลยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลไออาร์เซนอลครับ
A return to Trossard. Well, they want that equaliser, but their passing remains smooth.
ทัศซา เปิดเข้าไปลูกนี้ โมครับติดโกลเต้ครับผมโอดิไลได้ บอล
Not to be advised giving the ball away in that position.
ไฮไลท์มาที่โอดิการ์ด
What a shame that he couldn't find the target from there.
For Arsenal. Coming off the pitch,
And time for the change now.
เปลี่ยน ตัวครับทางฝั่งอาร์เซนอลครับนาทีเจ็ดสิบหก
Thomas Partey.
เปลี่ยน
Coming onto the pitch,
แนวรุกครับ
number nineteen, Gabriel Jesus.
กาเบรียลเจซุสมาแทนโทมัสปาเต้ครับ โอ้โหเปลี่ยนนี่ถือว่าส่งแนวรุกเข้ามานะครับ เยอะทีเดียวหวังที่จะตีเสมอได้ครับทางฝั่งลิเวอร์พูลไม่ยอมครับทำเกมขึ้นมา
Thiago.
เดี๋ยวก็กำลังตลาดจ่ายสวยครับมาที่ซาร่าซาร่ามาที่กักโปกักโปมาที่ซาร่าอีกครั้งหนึ่ง
Gakpo. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
ติด เป็นใบครับเป็นใบจ่ายที่ทัศา ทัศามาที่มาติเนลี่มาติ
Just ten minutes remaining here.
ลี่มาที่ฮาเวต ฮาเวตครับเพลย์เมเกอร์ตัวใหม่ ร้อนๆจากเชลซีครับ
They have to show a commitment to attack, Arsenal,
เชลซี โก้จ่ายไปติด
in these trying circumstances.
มือของ แอนบอลของทางฝั่งอาโนครับกรรมการ
And a fine reading of the situation. I think you've got to conclude that was good refereeing.
นี่ คิดอยู่ว่าจะเป่าดีไหม
A free kick in the end after initially playing advantage, but it just wasn't there.
เป็น ลูก ฟรีคิกครับระยะไกลพอสมควร
And they will make the change now.
ชินโก้ ยิงติดหน้า ของอาโนครับผมโอ้ย
Well, he's given it away. This might be ideal for the counter.
ลิเวอร์พูลสวนกลับแล้วทีนี้ ลงทันไหมครับทางฝั่งอาร์เซนอล โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โมฮัมเหม็ดซาร่า โมฮัมเหม็ดซาร่าครับเล่นกับจินโจนครับ
Jones. And showing fine vision.
โอ้โหจินโจจ่ายทะลุมาที่โคดี้กัปโปมาที่โดมินิกโซบอสไลครับ
And a wonderful diving save to deny the opportunity.
โอ้โห ปลายมือครับอารอนแรม ดิว
If they can score again from this corner,
บุก แล้วจดลงเกือบ
it probably would be the end of the story.
ไม่ทันครับผม ทางฝั่งข้างสนามก็เป็นเจง ครับติวทางฝั่งเนวินนุนเยสครับผม
Trying to deliver it accurately.
ทัศา รีบทำเกมขึ้นมาครับสามนาที สุดท้ายครับอ้าวยังเป็น
Intense pressure.
ลิเวอร์พูลได้อยู่โรเบิร์ตสันยิง
Really good high press. And just over the bar, really good effort.
โอ้โห หลุดสามเหลี่ยมเลยครับลูกนี้ โอ้โห นิวโรเบิร์ตสันครับ ยิงประตูที่สองให้กับลิเวอร์พูลครับผม กรรมการจะเป่าหมดเวลาไหมครับหรือจะให้ทางฝั่งอาร์เซนอลบุกครั้งสุดท้าย นาทีสุดท้ายครับ ครึ่งหลัง หมดเวลาครับเป็นลิเวอร์พูล
And that is all for this game anyway.
ครับที่ชนะ
It goes into the books as a victory for Liverpool.
อาร์เซนอล ไปหนึ่ง ศูนย์ครับ
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall they had the better of the chances and just about deserved their win.
มันจริงๆครับวันนี้ ทางช่อง ทางแอดมินคงต้อง ไปก่อนแล้วครับวันนี้วันนี้เป็น วันอัปเดตนักเตะใหม่ถือว่านักเตะทำได้ดี ครับ
Another more than effective night's work for Mo Salah.
นัก
Your thoughts on his performance?
Well, I enjoyed watching him today. He's